ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ มีดวงดาวนับพันล้านดวง แต่บางดวงก็ลุกโชติช่วงเพียงชั่วครู่ ก่อนจะลาลับไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับศิลปิน 10 คนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ พวกเขาอาจไม่มีเวลาบนโลกใบนี้นานนัก แต่ทุกก้าวที่พวกเขาทิ้งไว้ กลับเต็มไปด้วยเสียงดนตรี เรื่องราว และแรงบันดาลใจที่ตราตรึงอยู่ในใจเราเสมอ แม้แสงจะดับลง แต่ประกายของมันยังคงกระพริบอยู่ในความทรงจำ และนี่คือ POP in a Minute รายการสาระบันเทิงเสิร์ฟเร็ว ที่ไม่ได้เล่าแค่ความจริง แต่เล่าความรู้สึก ภายใต้คอนเซปต์ One Pop One Story หยิบเรื่องราวป๊อปๆที่เรารู้จักดี แล้วเล่ามุมที่เราอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน 1 ปรากฏการณ์ 1 ความทรงจำ 1 มุมมองใหม่ ในเวลาสั้นๆ ที่อาจทำให้คุณหยุดคิดยาวๆ เทปแรกของเราขอเปิดด้วยเรื่องราวของ 10 ศิลปินผู้จากไป ก่อนวัยอันควร แต่ยังคงอยู่ในใจคนฟังทั่วโลก ตั้งแต่ไอคอนวัยรุ่นที่กลายเป็นตำนาน ไปจนถึงศิลปินอินดี้ผู้จุดประกายแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ เพราะบางครั้งแสงดาวที่ดับไปเร็วที่สุด ก็คือแสงที่เคยสว่างที่สุดเช่นกัน นี่คือ POP in a Minute 10 ศิลปินดังที่จากไปก่อนวัยอันควร 1. KurtCobain 27 ปี KurtCobain คือไอคอนของวงการกรันจ์ในยุค 90 ที่นำพาเนอร์วาน่าสู่ความสำเร็จระดับโลก ด้วยเพลงฮิตอย่าง Smells Like Teen Spirit ที่ไม่เพียงแต่เป็นเสียงของยุคสมัย แต่ยังเป็นเสียงสะท้อนของความผิดหวัง และต่อต้านสังคมของวัยรุ่นในยุคนั้น ชีวิตของเขาไม่ได้ง่าย เขาต่อสู้กับโรคซึมเศร้า และการเสพติดที่รุมเร้า แต่ยังคงทุ่มเทกับดนตรีอย่างสุดใจ แม้ว่าเขาจะจากไปด้วยวัยเพียง 27 ปี ผลงานและจิตวิญญาณของเคิร์ตกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินหลายรุ่น และเพลงของเขายังคงถูกฟังทั่วโลกอย่างไม่มีวันจางหาย 2. AmyWinehouse 27 ปี AmyWinehouse นักร้องหญิงผู้มีเอกลักษณ์เสียงโซลผสมแจ๊ส ที่กลายเป็นตัวแทนของความจริงใจ และความเปราะบางในโลกดนตรี อัลบั้ม Back to Black ที่เปี่ยมไปด้วยความเจ็บปวดส่วนตัว ถ่ายทอดผ่านเสียงร้องที่ดิบและซึ้งกินใจ เปิดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต และการเสพติดที่ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในวงการบันเทิง เอมี่ไม่เพียงแต่สร้างผลงานเพลงที่ทรงคุณค่า แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้คนพูดถึงการช่วยเหลือและเข้าใจผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน แม้เธอจะจากไป แต่เสียงของเอมี่ยังคงก้องกังวานในใจแฟนเพลงทั่วโลก 3. อารินยา 22 ปี อารินยา หรือที่แฟนเพลงเรียกว่า เจ้าหญิงแห่ง R&B ที่สร้างชื่อด้วยเสียงร้องนุ่มนวลและการแสดงที่มีเสน่ห์ เธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่ผสมผสานเสียงฮิปฮอปและ R&B ได้อย่างลงตัว เพลง Try Again ไม่เพียงแต่ทำให้เธอโด่งดัง แต่ยังเป็นตัวแทนของยุค 90 และต้น 2000 อีกด้วย ด้วยความสามารถที่หลากหลายทั้งร้องและแสดง เธอได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ชีวิตของเธอก็ต้องจบลงอย่างกระทันหัน จากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในปี 2001 ซึ่งเป็นการสูญเสียที่สะเทือนใจแฟนเพลงทั่วโลก
First you don't succeed, dust yourself off and try again.
4. HeathLedger 28 ปี นักแสดงชาวออสเตรเลียที่สร้างชื่อจากบทร้ายหลายบทบาท แต่ที่สร้างความประทับใจมากที่สุดคือบทโจ๊กเกอร์ใน The Dark Knight ผลงานการแสดงนี้เปลี่ยนมาตรฐานตัวร้ายในวงการหนัง และได้รับคำชมอย่างล้นหลาม จนได้รางวัลออสการ์หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว เป็นคนที่ทุ่มเทในการเตรียมบทบาทนี้อย่างหนัก จนหลายคนเชื่อว่าเขาแทบจะกลายเป็นตัวละครนั้นจริง ๆ แม้ว่าชีวิตของเขาจะถูกพรากไปอย่างรวดเร็ว แต่ผลงานและการแสดงของเขายังคงถูกกล่าวถึงและศึกษาจนถึงทุกวันนี้ 5. ChesterBennington 41 ปี ChesterBennington นักร้องนำวงลิงเคียนพาร์ค ผู้ซึ่งเสียงร้องที่ทรงพลัง ได้ช่วยปลุกใจแฟนเพลงทั่วโลก โดยเฉพาะคนที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวดทางใจ เพลงฮิตอย่าง In the End และ Numb กลายเป็นเพลงแห่งความหวังและการต่อสู้ แม้ว่าเขาจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และความเจ็บปวดทางอารมณ์ แต่เสียงของเชสเตอร์ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคน การจากไปของเขาในปี 2017 กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้เกิดการพูดคุยเรื่องสุขภาพจิตในวงการเพลงและสังคมโดยรวม 6. Jonghyun 27 ปี Jonghyun ไม่ได้เป็นแค่สมาชิกวง shinee แต่ยังเป็นนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ที่มีพรสวรรค์ เขาเป็นที่รักในเสียงร้องที่อบอุ่น และเนื้อเพลงที่ลึกซึ้ง เพลงเดี่ยวอย่างเดชาบู และ Lonely แสดงถึงความจริงใจและความเปราะบางของเขา การจากไปของเขาทำให้วงการเคป๊อปหันมาสนใจเรื่องสุขภาพจิตมากขึ้น และเป็นจุดเริ่มต้นของการพูดคุยเรื่องความกดดัน และการดูแลใจในวงการบันเทิงเกาหลี
If I
7. WhitneyHouston 48 ปี นักร้องหญิงผู้ทรงพลังที่สร้างชื่อด้วยเสียงร้องที่ไพเราะและเพลงอมตะเช่น I Will Always Love You
And
เธอเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักร้องหญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรี แม้ว่าชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยปัญหาส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน แต่เธอก็ยังคงทิ้งผลงานเพลงที่ยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นหลัง 8. MichaelJackson 50 ปี ราชาแห่งป๊อป ผู้ที่เปลี่ยนแปลงวงการเพลง และวัฒนธรรมป๊อปทั่วโลก ด้วยเสียงร้องที่โดดเด่น การเต้นที่มีเอกลักษณ์ และมิวสิกวิดีโอที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการเพลง อัลบั้ม Thriller ของเขายังคงเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้ว่าเขาจะจากไปในวัย 50 ปี แต่ผลงานและอิทธิพลของเขายังคงส่งผลต่อวงการเพลงและแฟนเพลงทั่วโลก 9. คูฮาร่า 28 ปี อดีตสมาชิกวงคาร่า ที่ไม่ได้เพียงแค่ไอดอล แต่ยังเป็นตัวแทนของปัญหาไซเบอร์บูลลี่ในวงการบันเทิงเกาหลี การต่อสู้ของเธอกับการถูกกลั่นแกล้งออนไลน์ และปัญหาสุขภาพจิตทำให้สังคมหันมาให้ความสำคัญ และตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้น การจากไปของเธอเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเรื่องสุขภาพจิต และความปลอดภัยทางออนไลน์ในเกาหลีใต้
Avicii 28 ปี ดีเจและโปรดิวเซอร์ระดับโลกที่มีบทบาทสำคัญในการทำให้ EDM กลายเป็นกระแสหลัก เพลงฮิตอย่าง Wake Me Up และ Levels ทำให้เขากลายเป็นไอคอนในวงการเพลงอิเล็กทรอนิกส์ ทิมมีความสามารถพิเศษในการผสมผสานเสียงร้อง และดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ให้กลมกลืนกัน การจากไปของเขาเป็นการสะท้อนปัญหาสุขภาพจิตในวงการดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ และช่วยกระตุ้นการพูดคุยเรื่องนี้ในวงกว้าง
แม้ดาวเหล่านี้จะดับไปก่อนเวลา แต่แสงที่พวกเขาทิ้งไว้ ไม่เคยเลือนหายไปจากท้องฟ้า เสียงเพลงของพวกเขายังคงเล่นอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในหูฟังของใครบางคน ในบันทึกความทรงจำของยุคสมัย หรือแม้แต่ในใจของคนที่ไม่เคยรู้จักชื่อพวกเขาด้วยซ้ำแต่กลับรู้สึกบางอย่างแค่ได้ฟัง ศิลปินที่จากไปก่อนวัยอันควร คือบทเรียนแห่งความไม่แน่นอนของชีวิต คือการเตือนใจว่า พรสวรรค์บางอย่างอาจเปล่งประกายในช่วงเวลาสั้นๆ แต่กลับทิ้งแรงสั่นสะเทือนที่ยาวนานกว่าหลายสิบปี พวกเขาคือเครื่องหมายของคำว่า แม้ตัวตนจะหายไป แต่งานจะอยู่ตลอดไป บทเพลงที่ถูกเขียนในห้องนอนเล็กๆ เสียงที่ถูกอัดในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การแสดงสดครั้งสุดท้ายที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ทุกอย่างเหล่านั้นกลายเป็นมรดก กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ลุกขึ้นมากล้าเป็นตัวเองในวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของศิลปิน 10 คน ที่แม้จะจากไปก่อนเวลา แต่งานและความทรงจำของพวกเขายังอยู่กับเราเสมอ ทุกเสียงร้อง ทุกตัวโน้ต ทุกประโยคในบทสัมภาษณ์ ยังอยู่ครบ เหมือนกับว่า พวกเขาไม่เคยจากไปไหนเลย เพราะนี่คือ POP in a Minute One Pop One Story รายการที่เราไม่ได้แค่เล่าเรื่องป๊อป แต่เล่าเรื่องความรู้สึก แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า